พอกลับไปตกใจมากเลยในชีวิตไม่เคยถูกสี่สห้างวดติดแต่พอมาที่นี่ได้สามครั้งอ่ะเห็นครั้งแรกตั้งใน
เออ
TikTok ก็อยากมาแล้วมาถึงมาแรกก็มาไหว้นี่ก่อนใช่ค่ะมาไหว้ปู่ก่อนแล้วก็มาเจอหลังๆมาเขาก็มีอาบน้ำ
อืม มาไหว้ปู่ก่อนปู่เวสสุวรรณ อา น้ำมนต์มงคลจักรวาลอา
ใช่ก็มาก็เริ่มได้มาตั้งแต่เริ่มอาบน้ำมนต์นั่นแหละและนี่ครั้งที่สามพอกลับไปตกใจมากเลยในชีวิตไม่เคยถูกสี่สห้างวดติดเป็นสิบปีก็ไม่เคยถูกสามตัวตรงแต่พอมาที่นี่ได้สามครั้งอ่ะเราดูว่าจากคนที่มันไม่เคยได้มาเป็นสิบปีอย่างเงี้ย
เออ ที่นี่เหรอ ไม่เคยถูกเลย หมายถึงต่อเนื่องเหรอไอ้ส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นว่าหลังจากอาบแล้ว
ใช่ต่อเนื่องเชื่อแบบนั้น ใช่ค่ะ
มันทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนโอ้โฮ
เปลี่ยนไปค่ะเวลาทำอะไรเราก็รู้สึกขนลุกอ่ะที่เขาให้ขอขมาหรือให้เราเรียกครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขนลุกอ่ะได้โชคด้วยแล้วก็งานการอะไรเราก็ดีไปด้วยมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเรารู้สึกเชื่อแบบนั้นน่ะไม่ได้อวยให้วัดนะแต่อวยจากความรู้สึกที่เราพบเจอจริงๆก็ดีมากๆเลยอะที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่เราเปิดใจแล้วพอเราได้มาเราก็พยายามมาเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเปิดใจนี่ท่านเปิดใจแล้ว
อา อืม ครับ เปิดใจแล้วนะ
ก็เห็นความพยายามว่ามาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อย่างงี้เหมือนเทวดาลองใจ
ใช่ถ้าใครยังไม่เคยมาวัดดอนใหญ่นะคะก็มาได้เลยนะคะแล้วก็รับรองค่ะปังแน่นอนค่ะขนาดเราเป็นคนที่แบบเหมือนจะไม่ค่อยมีโชคเรื่องนี้เรายังได้แบบหลายๆงวดติดกันเลยอะไรอย่างเงี้ยและคนที่เขาแบบบุญที่เขาสะสมมามากกว่าเราเขาอาจจะแบบได้รางวัลที่หนึ่งไปก็ตั้งหลายคนแล้วนี่แหละที่มาที่นี่เพราะเหตุผลนี่แหละคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งต่อไปก็อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้
จ้ะ